ก็มาชม EP 2 ครับ มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ มาดูวิถีชีวิตของป้าคนหนึ่งนะครับ อายุ 73 ปีนะครับ มาดูนะครับว่าแกใช้ชีวิตประจำวันของแกยังไงนะครับ แกมาอยู่ในตลาดออกมาตั้งแต่ตี 4ครับ ทุกคนมาแต่ตี 4แล้วก็มาย่างปิ้งย่างข้าวเหนียว 3 ห่อ 20 ห่อใหญ่ๆโตๆครับ มาดูนะครับว่าแกมายังไง แกจะทำใช้ชีวิตของแกยังไง โอเค เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยมาครับนี่ครับป้าอายุวัย 73 ครับเนี่ยครับแกนั่งขายข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวย่างใส่กล้วยครับทุกคนแล้วก็แกขายถูกๆครับ3ห่อ20ห่อใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ ลูกค้าก็บางคนก็ซื้อไปเป็น100 200ครับทุกคนนี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่นานครับแกก็กำลังจะเก็บนะครับก็เวลาก็ประมาณเกือบ9 โมงครับพอดีตลาดนี้9 โมงก็จะเริ่มทยอยกันเก็บนะครับ ตลาดคนรวยครับทุกคนตลาดกอบกิจนะครับ ตลาดกอบการนะครับ ทุกคนอยู่ใกล้กับท่าเรือตลาดล่างครับก็เรียกนะครับ
โอ้โหดูยกเองเลยเนี่ย
เนี่ยแกกำลังเก็บของนะครับ
โอ้โหดูยกเองหมดนะครับ
กับแกเก็บเองเลยครับทุกคนนี่แก
แข็งแกร่งขนาดไหนไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยครับ
เก็บเองเลยจะช่วยเก็บแกไม่ให้ช่วยแกทำเอง
แก ดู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 73เลยครับทุกคนโอ้โหนี่ครับเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างแรงเลยดูแกขนแกเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นเดี๋ยวแกก็ได้เดินทางกลับครับนี่โอ้โหดูยกเองเลยครับช่วยไหมเนี่ยช่วยไหมนี่ช่วยไหมนี่ช่วยไหมไม่ต้องโอ้โหดิไม่ต้องนี่ดูไม่ต้องช่วยแกนี่ครับรถเข็นกันนี้แหละเดี๋ยวแกจะเข็นกลับไปกิโลนี่กลับไปตรงนี้นี่โอ้เตะไกของเตะลาดตานเจ้านู้โอ้มันเนาะนี่เรียกว่าวันเย็นใกล้เราวันเย็นใกล้เราทำได้เราโอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้นี่ไก่นุ่มก่อนไก่นุ่มก่อนมาไก่นุ่มก่อนไก่นุ่มก่อน
มีใครด้วยอ่ะ
ไก่นุ่มก่อนไก่นุ่มก่อน
อืม ผมชอบใช้กล้วย เอาแบบเรือแบบเตรียมไหมไอ้
ไก่นุ่มไก่นุ่ม
ใช้กล้วยสักสี่อันนึงถึงพอนั้น
ลูกใหญ่ๆไปของแกนะ
นะ
ลูกใหญ่ๆโตๆเลยมั้ง
โล
ลูกเต้าๆโอ้แต้มเหลาดู
รู้ไว้ เตรียมแล้วไม่ต้องเล่น
โอ้ไม่ต้องแต้มกี่แต้มแล้ว
เอา
เอาโอ้
เตรียมเนี่ย
โอ้เนี่ยครับนี่แกขายเกือบจะหมดแล้วครับทุกคนเกือบจะหมดแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขายในตลาดนะครับในตลาดโอ้โหแบบ ทำเองห่อเอง ขายเองโอ้จะแถมอีกแถมหนึ่งอันโอ้โหใจดีนี่ใจดีด้วยนะ นี่ใจดีด้วย สุดยอดเลยแหละ เดี๋ยวยิ้มแฉ่งเลยวันนี้โอ้โหอยู่กันทั้งนั้นเลยวันนี้ ระวังก็ปล้นนะ
ทาง ทางนี้นะแพ็ค
โอเคครับครับเก่ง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 
เก่งขอบคุณมาก
เก่ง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 นี่ครับ73เลยครับแข็งแกร่งเลยครับขายของในตลาดโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวก็เนี่ยแกก็เก็บเอารถ กลับไปที่ศาลเจ้าครับทุกคน ครับโอเคนะครับก็ตอนนี้แกกำลังเก็บของครับแกจะได้เดินทางกลับแล้วก็กลับไปนอนพักผ่อนแล้วก็ทำขนมไปหาใบกล้วยทำขนมมาขายพรุ่งนี้อีกนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิป IFC ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ